นี่คือแนวโจทย์ของการบวกลบตัวแปร ซึ่งบางข้ออยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาคำตอบได้ยังไงค่ะ
ใครที่ยังบวกลบเอกนามไม่เป็น หรือที่เราเรียกกันว่าการบวกลบตัวแปรนะคะ มาดูคลิปนี้ให้จบ การบวกลบเอกนามหรือการบวกลบตัวแปรมีหลักการง่าย ๆ ก็คือ ตัวแปรต้องเหมือนกันค่ะ ถ้าตัวแปรเหมือนกันเราสามารถนำมาบวกลบกันได้เลย เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ จะเห็นว่าตัวแปรเหมือนกัน จากตรงนี้เราก็จะใช้หลักการดึงตัวร่วมเห็นไหมคะ พอมีตัวแปรเหมือนกันนะคะ เราก็ดึงตัวร่วมเลยอ่ะมีอะไรมี x เห็นไหมดึง x ออกมาไว้ข้างนอกค่ะ ดังนั้นในนี้ก็จะเหลือ 12ลบ3ข้างนอกเป็น x เห็นไหมนะคะ ถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าการดึงของเราถูกต้องไหมเราลองคูณกลับเข้าไปมันก็จะได้ 12x ลบ 3x แบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็ทำในวงเล็บเลย ก็จะเป็นอะไร 12ลบ3ได้ 9คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 9x แบบนี้ เห็นไหมคะ ไม่ได้มีอะไรยากเลย ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างที่ 2 บ้าง ตัวอย่างที่ 2 บอกว่า 7y กำลัง2บวก 5y กำลัง2นะคะ หลังจากที่เราทำตัวอย่างที่ 1 ไปแล้ว ตัวอย่างที่ 2 ก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมคะ สังเกตว่ามีตัวแปรเหมือนกันเลย ดังนั้นง่าย ๆเลยค่ะ เอาตัวแปรออกมา7บวก5ได้ 12 เห็นไหมคะ 12y กำลัง2ภายในไม่กี่วินาทีเราก็ได้คำตอบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่ 3 บอกว่า 5x กำลัง2บวก 2x อ้าวหลักการก็คืออะไร ดูตัวแปรว่าเหมือนกันไหม ปรากฏว่าเห็นไหมคะ x กำลังสองกับ x ตัวแปรไม่เหมือนกัน ถ้าตัวแปรไม่เหมือนกันแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถนำมาบวกกันได้เลยค่ะ นักเรียน บวกก็ไม่ได้ ลบก็ไม่ได้ แล้วคำตอบเราจะตอบยังไง เราตอบคาไว้แบบนั้นเลยค่ะ ติดไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้เลย ก็ได้คำตอบเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ พอจะเข้าใจกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราไปหาคำตอบจากโจทย์นะคะ นักเรียนจะใช้เวลาไม่ถึง 5 วินาทีเราก็จะได้คำตอบกันเลยอ่ะเราลองมาทำโจทย์ 6 ข้อกันนะคะ ดูซิแต่ละข้อจะถึง 5 วินาทีไหมอ่ะ 3x บวก 2x นะคะ ตัวแปรเหมือนกันเห็นไหมดังนั้นนำ3บวก2ได้ 5 ตอบ 5x เห็นไหม ข้อ 2 6x กำลัง2ลบ 5x กำลัง2ตัวแปรเหมือนกันอีกแล้ว ดังนั้น6ลบ5เหลือ 1 ได้ x กำลัง2นะคะ ข้อ 3 7xy ลบ 2xy ตัวแปรเหมือนกันเห็นไหมคะ ดังนั้นนำ7ลบ2ได้ 5xy ค่ะ ข้อ 4 12x บวก 3x ตัวแปรเหมือนกันอีกแล้ว 12บวก3ได้ 15x เห็นไหมคะ ต่อไปข้อ 5 3xy กำลัง2บวก 2xy กำลัง2ตัวแปรเหมือนกันนะคะ3บวก2ได้ 5 ดังนั้นตอบ 5xy กำลัง2ข้อสุดท้าย 7y กำลัง2บวก 3x อ้าว สังเกตเห็นว่าตัวแปรไม่เหมือนกันดังนั้น บวกลบกันไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ เราก็เลยต้องค้างไว้ที่ 7y กำลัง2บวก 3x แค่นี้เองนะคะ เห็นไหมคะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะนะคะ ทุกคนอย่าลืมเรื่องนี้ ดังนั้นนะคะ กดบันทึกไว้ดูซ้ำๆลองตั้งโจทย์เองแล้วลองหาคำตอบก็ได้นะคะ หรือเราจะไปหาโจทย์จากที่อื่นมาลองทำดูก็ได้นะคะ อย่าลืมกดใจเป็นกำลังใจให้ครูแขกด้วยนะคะ